เจริญพรยามเช้า ญาติสนิทมิตรสหาย ญาติธรรมทั้งหลายทุกคนทุกท่าน สำหรับวันนี้ พระอาจารย์ก็ได้สวดมนต์ทำวัด ไปแล้ว ลำดับต่อไปพระอาจารย์ก็จะได้แสดงพระธรรมเทศนา ผ่าน เฟซบุ๊ก ไลฟ์ ผ่านเครื่องขยาย ให้ท่านทั้งหลายได้สดับรับฟังพระธรรมเทศนา ในหัวข้อที่ว่าด้วยเรื่อง กุลบุตร พึงบำรุงมิตร ด้วยสถานห้า มิตร พระพุทธเจ้าตรัสว่าเป็นทิศเบื้องซ้าย อุตรทิศ นะกุลบุตรที่มีมิตรทั้งหลาย นะ พึงบำรุงมิตร อนุเคราะห์มิตร ด้วยสถานห้า เพราะว่า เราเป็นมนุษย์เป็นสัตว์สังคม เราจะต้องมีมิตรสหาย ที่จะต้องช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ดังนั้นหน้าที่ของ กุลบุตรผู้มีมิตรสหาย จะต้องมีอยู่ในการประพฤติ ได้แก่ หนึ่ง ด้วยให้ปัน นะด้วยให้ปันสิ่งของ ที่ควรให้ปันแก่มิตรสหายในการสมควร เช่น การให้อาหารหรือว่าการให้ แก้วแหวนเงินทอง หรือว่าแบ่งปันความรู้ก็ตาม สอง ด้วยการเจรจาด้วยถ้อยคำไพเราะ นะ พูดกับมิตรสหายด้วยวาจาที่สุภาพ นะไม่ต้องถึงกับคับกับขาหรอกนะเพราะว่าเขาเป็นมิตรเราแต่ว่า พูดไม่ให้มันหยาบโลนเท่านั้นเอง นะ ไม่ให้ถึงกับ เอาสัตว์ต่างๆมา นำหน้าหรือต่อท้าย หรือไม่ใช่พูดคำด่าคำอย่างนี้ นะ ก็พูดด้วย วาจาสุภาพตามปกติพื้นๆนะเรียกชื่อ นะไม่ต้องมี สรรพนามเป็นสัตว์น้อยสัตว์ใหญ่นำหน้าก็ได้นะ ก็ พูดด้วยวาจาไพเราะอ่อนหวานและด้วย ถ้อยคำที่เป็นประโยชน์ คือถ้อยคำที่เป็นประโยชน์ก็คือแนะนำให้เขาพ้นทุกข์แนะนำให้เขาเกิดองค์ความรู้ เอาไปใช้ในการประกอบอาชีพก็ดี ในการที่จะ ให้เกิดแสงสว่างแห่งชีวิตและจิตวิญญาณเขาก็ดี อย่างเช่น ใครมาเป็นมิตรกับพระอาจารย์เนี่ยไม่ว่าจะเป็นในเฟซในไลน์หรือว่าจะเป็น ในส่วนที่เป็น ชาวบ้านต่างๆก็ตาม ที่มาเป็นมิตรกับพระอาจารย์เนี่ยพระอาจารย์ก็จะให้แนะนำให้คำแนะนำด้วยธรรมะด้วยคำสั่งสอนให้ยารักษาโรค ให้เงินให้ทุนการศึกษา ให้ต่างๆนานาที่เป็นประโยชน์และ แนะนำให้เขา พ้นจากความมืดมน แนะนำให้เขาหยุดการกระทำความชั่วหยุดอบายมุขต่างๆนี่คือการที่เราจะต้อง บำรุงมิตรช่วยเหลือมิตรของเราให้พ้นจากความทุกข์ทั้งกายทั้งใจที่เกิดขึ้น ข้อที่สาม ด้วยประพฤติในสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อมิตร ช่วยเหลือกิจการของมิตรให้รู้ล่วงไปด้วยดี แนะนำให้สำเร็จประโยชน์ในทางที่ชอบ นี่ก็คือสิ่งที่ พระอาจารย์ได้ แนะนำนะได้ทำตามคำสั่งสอนพระพุทธเจ้าก็คือช่วยเหลือ มิตรสหายให้เกิด ประโยชน์ในด้านต่างๆนะ ไม่ว่า โยมจะนะทำกิจกรรมอะไรถ้าเราจะช่วยเหลือได้เราก็ช่วยเหลือกันไป นะ นะให้ไม้กวาดให้ไม้ถู นะให้ยารักษาโรคแนะนำในทางที่เป็นประโยชน์แนะนำอาชีพแนะนำธรรมะแนะนำความรู้ด้านต่างๆที่จะเกิดประโยชน์ต่อ มิตรของเรา ไม่ว่าจะเป็น มิตรระดับ อายุน้อยอายุเท่ากันหรืออายุมากกว่าเราก็ถือว่าเราเป็นมิตรกันได้ นะมิตรทางโลกมิตรทางธรรมเราก็เป็นมิตรกันได้เราก็ช่วยเหลือกันไปข้อที่สี่ทำตนให้เป็นผู้เสมอมิตรไม่ถือตัวไม่แสดงกิริยาเย่อหยิ่งจองหองต่อมิตร นะดังนั้น เราก็ อยู่ในสภาพที่เป็นมิตรกันไม่ไม่ไม่ต้องมาข่มกันว่า ข้าใหญ่กว่าเองเองเล็กกว่าข้านะคือ พูดในพูดจาในทางที่ดีให้สมกับ ฐานะที่เรา พึงจะเป็นมิตรด้วยกันได้พูดให้เกียรติกันพูดให้ความเคารพซึ่งกันและกัน ถ้าเขาเป็นผู้ใหญ่เราก็เรียก พี่ เรียกน้าเรียกอาเรียกป้าเรียกลุงอย่างพระอาจารย์ก็เรียกโยมน้าโยมอาโยมป้าโยมตาโยมลุงโยมพี่อย่างนี้เป็นต้น ถ้าอายุเท่ากันก็เรียกชื่อเฉยๆโยมนั้นโยมนี้ ถ้าอายุน้อยกว่าก็เรียก ลูกบ้างเรียก น้องบ้างนะ เรียกชื่อเฉยๆบ้าง ก็ถือว่าให้เกียรติกันตามสมควร นะ ก็คือว่าเราไม่ถือตัวว่า เราเป็นผู้มีความรู้มากกว่าเขาเราจะต้องใช้วาจาข่มขู่เขาให้เขาทำตามในสิ่งที่เราปรารถนานะใช้วาจาจิกหัวจิกกบาลเขาอย่างนี้ไม่ได้มันก็ทำให้มิตรสหายนั้นเกิดความขุ่นเคืองซึ่งกันและกันนะยอมรับความคิดเห็นซึ่งกันและกัน จะได้ นะอยู่ด้วยกันได้จะได้ นะดำเนินไปในทางที่มีความสุขความเจริญไม่ใช่ว่า ข้ามีความรู้ข้าใหญ่กว่าเองนะข้าจะเอาความคิดของข้าอย่างเดียวยังไงคิดแล้วต้องฟันธงตรงไปตรงมาเพง นะอย่างนี้ เราก็อยู่กับมิตรไม่ได้มิตรเราก็อยู่กับเราไม่ได้เพราะว่าเราไม่ฟังเสียงคนอื่นเลย ถ้าเราไม่ฟังเสียงคนอื่นเลยโอกาสมีความผิดพลาดนั้นสูงมากเพราะ ความคิดเห็นของเรามันเห็นแง่เดียวมุมเดียวเห็นด้านเดียวไอ้ส่วนที่อยู่อีกตั้งหกด้านเจ็ดด้าน มันเป็นความผิดพลาดมหันต์เพราะฉะนั้นแล้วความล้มเหลวจะเกิดขึ้นกับตัวเราเองอย่างแน่นอน มิฉะนั้นถ้าเป็นรูปบริษัทห้างร้านเขาจะมาประชุมแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันทำไม แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ความคิดเห็นแต่ละคนมันก็ไม่ ลงกันซะทีเดียวบางทีมันก็ก่อให้เกิดความขัดแย้ง และนำไปสู่การ ไม่ประสบความสำเร็จในการดำเนินการได้ก็คือทะเลาะกันซะก่อน นะแต่ก็ต้องเอาเหตุเอาผลมานะยอมรับเขาบ้างเอาความคิดเราบ้างเอามาเติมมาต่อมาแต่ง มาตัดมาแบ่งมาปันกันอย่างนี้เป็นต้น ข้อที่ห้า นะด้วย ไม่แกล้งกล่าวให้คลาดเคลื่อนจากความเป็นจริงคือว่ามีความซื่อสัตย์สุจริตต่อมิตรสหายกล่าวถ้อยคำที่เป็นจริงไม่บิดเบือนไม่กล่าวคำที่ให้มิตรสหายเกิดความระแวงสงสัยเว้นจากการคำพูดเท็จ เว้นจากคำพูดที่หลอกลวง เว้นจากคำพูดที่โกหกนะ นี่คือ สิ่งที่เราจะต้อง ปฏิบัติประพฤติต่อมิตรนะไม่ พูดเท็จไม่กล่าวคำเท็จไม่หลอกลวงเพราะฉะนั้น ใคร ที่มาเป็นมิตรกับพระอาจารย์พระอาจารย์จะพูดแต่ ในถ้อยคำที่เป็นความจริงให้ธรรมะ ก็ต้องให้ในธรรมะที่เป็นความถูกต้องจริงๆมีหลักฐานอ้างอิงมีตำราอ้างอิงสามารถพิสูจน์ได้ นะไม่ใช่พูดแล้วเอาธรรมะข้าพเจ้ามาสั่งสอนบิดเบือนธรรมะความเป็นจริงออกไปนะ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ธรรมะที่เกี่ยวข้องกับการ ปฏิบัติธรรมเจริญสมถวิปัสสนากรรมฐาน ศีลสมาธิปัญญาเนี่ย นะจะต้องพูดแล้วมีหลักฐานมีความเป็นจริง มีหลักฐานอ้างอิง สามารถที่จะปฏิบัติตามได้และพิจารณาตามได้ด้วยความเป็นจริงนะอย่างเช่นพระอาจารย์พูดเรื่อง อานาปานสติ พูดเรื่องโพธิปักขิยธรรมสามสิบเจ็ดประการนะพูดเรื่อง อนิจจังทุกขังอนัตตาพูดเรื่องอสุภะพูดเรื่องอาทีนวะ ก็พูดแต่ความเป็นจริงสามารถที่จะคิดตามและตริตรองได้สามารถที่จะมีหลักฐานคิดค้นได้ไม่ว่าจะเป็นสติปัฏฐานสี่อานาปานสติอริยมรรคมีองค์แปดโพชฌงค์เจ็ดหรือว่าไม่ว่าจะเป็น อิทธิบาทสี่ นะอินทรีย์ห้าพละห้า ก็มีในตำราทั้งนั้น และสามารถที่จะไตร่ตรองและพิจารณาปฏิบัติได้จริงเมื่อปฏิบัติแล้วก็สามารถที่จะบรรลุผลได้จริง ไม่ใช่ว่า พูดนอกตำราเอาธรรมะของข้าพเจ้าไปอ้างอิง นะพระองค์นู้นอ้างอิงพระองค์นี้ซึ่งไม่มีตำรามาสอนไม่มีพระไตรปิฎกมาอ้างอิงนะสอนเข้าไปได้ยุบหนอพองหนอ นะ ยุบหนอพองหนอยุบหนอพองหนอ มันมีในตำราที่ไหน มีในพระไตรปิฎกที่ไหน มีในบทสวดมนต์เช้าเย็นที่ไหน นะ ไม่มีเลย ซ้ายย่างหนอขวาย่างหนอ มีไหมในตำรามีไหมในพระไตรปิฎก แล้วก็ไปอ้างเอาพระองค์นู้นสอนพระองค์นี้สอนมา ซึ่ง เมื่อพิสูจน์แล้ว มันก็ไม่สามารถพิสูจน์ได้ว่า นี่คือแนวทางแห่งการตรัสรู้ ตามพระพุทธเจ้า เมื่อปฏิบัติแล้วมีใครไหมที่ตรัสรู้โพธิปักขิยธรรมสามสิบเจ็ดประการตามพระพุทธเจ้า มีไหมศีลสมาธิปัญญาที่จะมาองค์ประกอบร่วมกันแล้วทำให้เกิดการตรัสรู้การพ้นทุกข์ เมื่อ เรา ปฏิบัติแล้ว เรายังไม่รู้ ในผลของมันแสดงว่า มันใช้ไม่ได้ แต่ พอใช้ไม่ได้ก็ยังเอามาสอนสอนเพราะอะไรสอนเพราะว่าเขาบังคับให้สอน ถ้าไม่สอน ก็ถูกปลดจากเจ้าวาดถูกปลดจากตำบลอำเภอ นะ นี่คือ ความหายนะ ความล้มเหลว ของพระพุทธศาสนาไทย ที่ มีผู้นำองค์กรมีองค์กรระดับประเทศเป็นมิจฉาทิฏฐิ ที่ไม่คำนึงถึงความถูกต้อง ที่ไม่เอาหลักความจริงเข้ามาอ้าง ที่ไม่เอาพระไตรปิฎกเข้ามาเป็นบรรทัดฐาน มันจึงถูกบิดเบือนไป จะด้วยเจตนาหรือไม่ด้วยเจตนาก็ตาม ทั้งๆที่ องค์กรพุทธมีด็อกเตอร์มากมาย มีมหาปริญญามากมายตั้งแต่ปริญญาเก้า แปด เจ็ด หก ห้า นะมี ผู้ที่มีความรู้ทั้งทางโลกและทางธรรมเข้ามาบริหารองค์กรพุทธมากมาย แต่ ทำไม ถึงได้ บิดเบือนพระพุทธศาสนา ออกไปอย่างสิ้นเชิง ตอนบวชมาก็ บวชด้วยเกสาโรมานะขาทันตาตะโจตะโจทันตานะขาโรมาเกสาผมขนเล็บฟันหนังให้พิจารณาหาความเป็นจริงโดยความไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา เป็นอสุภะความไม่งามเป็นลังแห่งโรค แต่ ทำไมไม่เอาเกสาโรมานะขาทันตาตะโจมาสอนทำไมถึงเอายุบหนอพองหนอย่างหนอเหยียบหนอมาสอน แล้วมันจะ ไปบรรลุธรรมได้อย่างไร แล้วมันจะไปเห็นธรรมได้อย่างไรแล้วมันจะไปเกิดความพ้นทุกข์ได้อย่างไรแล้วมันจะไปเกิดความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันได้อย่างไงเพราะมันไม่ได้ตรัสรู้ธรรม เป็นทางเดียวกันเลย ไม่ได้รู้แจ้งเห็นจริงในความเป็นจริงที่เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันโดยความเป็นจริงแท้เพราะฉะนั้นต่างคนต่างความเห็น ดังนั้นมันจึงเกิดลัทธิขึ้นมามากมาย นะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ย ในปัจจุบันเนี่ยทั้ง อ้างเอาพระศรีอริยเมตไตรมาบ้างนะมีลัทธิต่างๆมีสายกรรมฐานต่างๆมากมายทั้งยุบหนอพองหนอสัมมาอรหังยกมือซ้ายยกมือขวาสารพัดที่จะ มีสายกรรมฐานขึ้นมา มันก็ทำให้เกิดความแตกแยกทางความคิด ทำให้เกิดความแตกแยกทางสังคมและวัฒนธรรม ที่ แตกต่างและก็ขัดแย้งกันเอง เพราะฉะนั้นบางทีพระอาจารย์พูดไป ก็บอกว่าพระอาจารย์เป็นผู้ที่พูดในแนวทางที่ขัดแย้งทั้งๆที่ ผู้นำเนี่ย ไม่ได้เอาความจริงมา มาบอกมาสอน มันเป็นสิ่งที่ทำให้เกิดความขัดแย้งอยู่ในตัวของมันเองอยู่แล้วเพราะฉะนั้นแล้ว เราก็ ควรที่จะนะ พูดแต่ความจริงให้กับมิตรสหายของเรา ให้เกิดความจริงแท้นำไปสู่ความหลุดพ้นได้ในที่สุด ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและบุญบารมีที่ เราท่านทั้งหลายได้บำเพ็ญมาจงเป็นตบะเดชะเป็นพระปัจจัย นำส่ง ให้เราท่านทั้งหลายมีแต่ความสุขความเจริญทั้งทางกายทางใจทั้งทางโลกและทางธรรม ขอให้ นำไปสู่การปฏิบัติตามคำสั่งสอนพระพุทธเจ้าจนรู้แจ้งเห็นจริงตามความเป็นจริงตราบเท่าเข้าสู่พระนิพพานเถิดนิพพานะปัจจโยโหตุ ขอ ถวายความเคารพแด่ครูบา ฟานได สัจจโร ที่กำลังรับชมอยู่ในขณะนี้ด้วยความเคารพ